ลงบ่ได้เดะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอีกแล้วนะครับอุดรธานีของเรานี่เองนะครับผมวันนี้นะครับผมไม่ได้ มีอะไรนะครับผมก็คือจะมานำเสนอในส่วนที่รอกตัวนี้มันเป็นรอกที่คุ้มนะครับผมนะคุ้มยังไงนะครับผมหนึ่งนะครับตีง่ายนะครับผมตีง่ายมากๆนะครับท่านผู้ชมนะรอกตัวนี้ผมได้ไปทดลองเอาจริงๆจังๆนะสี่วันนะครับผม ไปทดลองแบบจริงๆจังๆนะสี่วันแต่ไม่ได้ปลาสักตัวนะครับผมมีแต่กัดแล้ววัดไม่ติดกัดแล้วหลุดกัดแล้วอ่า มันกัดแล้วมันมันมันปลามันไม่ค่อยติดนะครับแถวบ้านผมน้ำมันใสนะครับผมนะ ก็ผมผมคิดว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้คิดถึงเรื่องทฤษฎีอะไรนะครับผมว่าทำไมปลามันกัดแล้วมันหลุดมันอะไรนะครับผมก็คือ พอน้ำมันใสเนี่ยท่านผู้ชมเวลาเราใช้พวกกบที่มันเขาเรียกว่าที่มันมี action มากๆนะครับผม ที่มันมี action มากๆมันจะทำให้อ่า ปลามันกัดเหยื่อไม่แม่นหรือเปล่าผมอันนี้ผมก็สันนิษฐานอยู่นะครับผมหรือว่าช่วงนี้มันเป็นลักษณะว่า อพอน้ำมันใสยิ่งแดดตอนกลางวันนะครับมันส่องลงพื้นน้ำตรงๆเนี่ยปลามันจะไปหลบตามแบบ ตามพุ่มไม้หรือว่าไปหลบตาม หญ้าเน่าอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าน้ำโคตรใสเลยเวลาผมไปตกปลาช่วงนี้นะครับผมน้ำใสจริงๆนะครับ เวลาไปตกนะครับผมช่วงนี้น้ำแถวบ้านผมก็ยังไม่ได้ลดขนาดความลึกลงนะครับช่วงนี้ก็น้ำแถวบ้านผมก็ เอ่อลักษณะว่ามัน มันใสด้วยแล้วก็ลึกด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้ปลากินยากมากขึ้นนะครับแล้วก็หมายแถวบ้านผมก็รกมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ อาจจะ กินยากหรือว่าปลามองเหยื่อได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าปล่องที่มันทำให้ปลากินเนี่ยมันมีแบบกระจุกกระจุกมากๆเลยนะครับผมมันไม่ได้มีกว้างๆเหมือนแต่ก่อนนะครับ นะถ้าไม่ขี่เรือบางทีก็ตีไม่ได้นะครับแถวบ้านผม นะ อ่าผมได้ไปทดลองแล้วนะครับท่านผู้ชมหัวใจสำคัญนะครับในรอกตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือรุ่นอ่า วีแบนไฮบริดนะครับหัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตรงว่าได้ปลาไม่ได้ปลานะครับผมประหลาดใจที่ว่าเออรอกทำไมมันตีดีขึ้นนะครับ มันตีดีขึ้นเพราะว่ารุ่นไฮบริดแต่ก่อนนะครับผมผมอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับผมไม่ได้บักอะไรหรือว่าอะไรนะครับผมนะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยอันนี้รุ่นไฮบริดอันนี้ผมสั่งมาสองสีนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ได้อยากมาขายอะไรหรอกครับแต่ว่ามานำเสนอว่ามันตีดีผมก็เลยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า มันตีดีเพราะอะไรนะครับหรือว่า ทำไมมันตีดีจังทำไมมันคุ้มจังนะครับผมวันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ นี่ ก่อนอื่นเลยตอนที่ผมไปทดลองอ่ะผมเอาสีส้มไป นะ ตัวนี้แถมแขนแต่งด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ แขนแต่งตัวนี้นะครับแต่ก่อนรุ่นที่ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับรุ่นนั้นนะครับมันจะ ให้เราต้องได้มาเปลี่ยนเอานะครับผมก็คือบางทีเราขี้เกียจมาทำนะครับผมก็เลย อ่า ยังไม่ได้สั่งมาในตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาได้เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ สวยไม่สวยดูเอา นี่ดู นี่ ปาทุโคตรงามนะครับผมดูสีสิท่านผู้ชม โคตรเท่นะครับหนอบโคตรเข้านะครับตัวนี้นะครับผมมีทั้งซ้ายและขวานะครับท่านผู้ชมนะทั้งสองสีมีทั้งซ้ายและขวาผมได้มาก็คือเอ่อตัวข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายผมได้มาหกสิบข้างขวาได้มาสี่สิบนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีสเปคอยู่ที่นะครับ รอบเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับลูกปืนสองบวก นะครับผมบวกสองนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่ารอกตัวนี้ โคตรลื่นนะครับผม น่าจะมีลูกปืนอยู่สี่ตัวนั่นแหละครับผมน่าจะมีลูกปืนอยู่สี่ตัวก็คือข้างสปูนซ้ายขวาสองเห็นไหมที่เขาเขียนว่า นี่ ที่เขาเขียนว่า เนี่ยบวกสองน่าจะเป็นอยู่ข้างสปูนแต่ว่ารอกทุกตัวลูกปืนข้างสปูนมีทุกตัวนะครับนี่มีซ้ายและขวานะครับ แล้วก็น่าจะมีลูกปืนอยู่ที่ ในตำแหน่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ อยู่ที่ลูกปืนรองรองเฟืองอีกตัวหนึ่งนะครับผมน่าจะประมาณสี่ตัวนะครับแต่ว่าทาง วี แบส ได้เขียนแยกมานะครับนี่นี่สเปคครับผมมาพูดถึงเรื่องความจุสายของสายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเออซื้อไปเดี๋ยวกลัว spool ตื้นใส่สายได้น้อยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับตัวนี้ spool โคตรลึกนะครับตัวนี้ line capacity นะครับหรือว่าความจุสายนะครับอยู่ที่นะครับหน้าตัด ศูนย์จุดสองหก ก็อยู่ประมาณ เอ็น หก ปอนด์เด้อท่านผู้ชมหกปอนด์โหลดนะครับน่าจะโหลดหรือเปล่านะ ตัวนี้ใส่ได้สองร้อยเมตรนะครับถ้าเทียบกับ พี อี ก็ ศูนย์จุดแปด หรือว่าศูนย์ เอ่อประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับผมนะ ประมาณนี้ผมไม่รู้ <laughs> ว่าหน้าตัดที่แท้จริงเพราะว่าแต่ละยี่ห้อมัน ไม่เคยตรงกันสักทีหน้าตัดนะครับแล้วก็ อ่าสาย ศูนย์จุดสองแปด นะครับเท่ากับ แปด ปอนด์ปกตินะครับผมจุได้หนึ่งร้อยยี่อ่าหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับนี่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 หนึ่งร้อยหกสิบเมตรแล้วก็ ศูนย์จุดสามศูนย์ สิบ ปอนด์ปกตินะครับหน้าตัด สิบ ปอนด์ปกติ ศูนย์จุดสามศูนย์ ใส่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเท่ากับประมาณ พี อี สามสิบ น่ะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าตัวนี้จุสายได้เยอะมากนะครับแต่ว่าเราก็ควรใส่ พอดีนะครับผมอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวมันฟู่นะครับใส่พอดีตีโอ้ร้อยเมตรก็ตีไม่หมดแล้วครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สั่งมาร้อยตัวนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับผมนะ ก็คือผมแปลกใจแต่ก่อนนี่ตอนตอนรุ่นแรกๆที่เขายังไม่ได้แถมอะไรมานะครับผมก็คือรอกตัวนี้มันจะมีปัญหาอยู่ที่ body ข้างล่างมันจะอ่อนๆ มันจะอ่อนๆครับเวลาเราไปขันใส่คันแน่นๆเนี่ย body เหมือน body ข้างล่างมันจะโก่งๆนะครับมันจะทำให้ขอบ spool เนี่ย เวลาเราหมุนมันจะไปติดกับขอบ spool นะครับล็อตแรกๆของเขาเลย รอกรุ่นนี้นะครับผมได้เคลมไป เคลมให้บริษัทไปหลายหลายตัวอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้ต่อว่าบริษัทนะครับก็คือมันอาจจะเป็น เกิดจากการเลือกพัสดุ ที่มาทำ รอกไม่ดีตั้งแต่เริ่มนะครับหรือว่าบริษัท ที่ ผลิตนะครับเขา ใส่ body อาจจะเป็นตัวพลาสติกที่มัน ไม่ใช่เบอร์ที่มันควรที่เอามาทำ body รอกนะครับผมผมก็เลยได้เคลมไปนะครับแต่ก่อนผมไม่เชื่อเขาเลยนะ เพราะว่าการตีพวกระบบหน่วงอะไรแต่ก่อนนี่รอกรุ่นไฮบริดหรือว่าของ วี แบส ไม่ดีเลยนะครับผมตียากมากนะครับผมนะเหมือนหลายๆแบรนด์สมัยก่อนนะครับเป็นรอกที่ตียากนะครับผมเล่นถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่ามันเป็นรอกที่ส่งเหยื่อยากนะครับผม ตียังไงก็ แทบจะฟู่อะครับนะในตอนนั้นนะครับก็คือระบบหน่วงมันยังไม่ได้พัฒนามาขนาดนี้นะครับผมนะนี่ เห็นไหม ถ้าเปรียบเสมือน อ่าเหมือนเทคโนโลยีสมัยก่อนนะครับผมโทรศัพท์นะครับมันยังใช้งานได้ไม่เยอะเท่าทุกวันนี้นะครับทุกทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแทบจะ control ด้วยโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมผมเชื่อในเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะต้องเชื่อเขานะครับไม่เชื่อไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตเราแทบจะทุกโอกาสของเวลานะครับนะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยรอกพวกนี้มันเป็นรอกที่ตียากมากๆนะครับท่านผู้ชมมันส่งเหยื่อไม่ได้เลยแหละส่งส่งได้แต่ว่าเราต้องได้ใช้มือเลียสายเคยเลียสายไหมครับท่านผู้ชมนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับสมัยก่อนนะครับแต่ว่าทุกวันนี้นะครับผมเชื่อในตัว วี แบส เพราะว่าเขาทำรอกออกมาแต่ละตัวนะครับถ้าเป็น gen ใหม่นะผมไม่ได้พูดถึง gen เก่า gen ใหม่เขาทำรอกมาตีโคตรง่ายนะครับท่านผู้ชมผมได้ไปลองแล้วขนาดผมเป็นคนที่แบบผมใช้รอกมาหลายตัวต่อหลายตัวนะครับ แบรนด์ดังๆรุ่น top ๆอะไรผมเคยใช้มาหมดและใช้มาหมดทุกตัวนะครับผมผมยังว่าตัวนี้ทำระบบหน่วงมาได้ดีมากเลยเปรียบเสมือนนะครับผมรอกแพงๆหลายตัวที่แบบ option ครบกว่านี้หรือว่า option ที่มันมากมันแจ๋วกว่านี้นะครับผมรอกตัวนี้ทำได้ดีเลยนะฟังจากปากผมนะทำได้ดีเลยนะครับผมก็คือตีได้นะครับผมไม่ฟู่นะครับตีได้โยนเหยื่อกระแทกแรงๆได้แล้วก็ปรับเบอร์ที่มันต่ำได้นะครับท่านผู้ชมนะถ้ารอกไม่ดีนะครับท่านผู้ชมถ้ารอกไม่ดีตียังไงก็ฟู่นะครับแต่ว่ารอกพวกนี้ผมก่อนที่ผมจะเอามาขายนะผมไปลอง test จนเหนื่อยแล้วนะครับก็คือผมผมจะตัดตอนที่ผมตีทั้งสี่ห้าวันให้ดูผมไป test มาเป็นอาทิตย์นะครับแต่ว่าระบบหน่วงแม่เหล็กตัวนี้ระบบหน่วงนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยสองปัจจัยนะครับที่จะทำให้รอกเราตีได้นะครับผมนะก็คือเพจที่มันอยู่รอบ spool ตัวนี้นะครับผมเขาจะใช้วัสดุเป็นเหล็กนะครับที่มันดูดกับแม่เหล็กมาแปะตัวนี้นะครับแต่ว่ารอกบางตัวใส่มาให้น้อยมากนะครับท่านผู้ชมจะใส่อ่าแม่เหล็กกี่ตัวนะครับผมใส่เข้าไปเยอะมากน้อยขนาดไหนมันก็ไม่ดูดนะครับถ้าคุณใส่เพจเหล็กที่มันอยู่ขอบข้าง spool นะครับท่านผู้ชมถ้าถ้าเขาไม่ใส่เพจเหล็กตัวนี้มานะครับผมก็คือไม่ได้แปะเหล็กมาอยู่รอบอ่าตัวนี้แปะมาน้อยนะครับผมยังไงมันก็ไปดูครับดูตัวนี้นี่พอใส่เข้ามาแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมมันจะดูดกันกึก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 เลยอันนี้ผมเปิดอ่าลองปรับดูเห็นไหมมันจะดูดกันนะนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนี่มันจะดูดกันนี่เห็นไหมผมเปิดไปที่เลขสิบมันหมุนไม่ไปเลยเนี่ยท่านผู้ชมนะก็คือแม่เหล็กอ่ะถึงเขาจะทำมาดีมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้า spool เขาทำมาไม่ดีนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยตรงรอบๆตัวนี้ทำมาไม่ดีท่านผู้ชมตียังไงก็ฟู่ครับตียังไงก็ฟู่นะครับแต่ว่ารอกตัวนี้นะครับเขาได้ออกแบบมาก็ค่อนข้างว่าจะพัฒนาขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าอ่า body รุ่นแรกๆนะครับผม body ตัวนี่ตัวเนื้อวัสดุที่มาทำโครง body พวกนี้มันจะอ่อนนะครับเวลาเราอัดคันเข้าไปมันจะโก่งนะครับผมมันจะบีบและเหมือน body มันจะโก่งมันจะทำให้ขอบ spool มาแตะตัวนี้เวลาเราหมุนมันหมุนไม่ไปมันจะจิ๊ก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 นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือเขาพัฒนานะครับผมเปลี่ยนรูปแบบ body ใหม่นะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมผมก็ถือว่าบริษัท วีแบส เป็นบริษัทที่พัฒนาได้เก่งมากนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าบางคนขี้เกียจซื้อไปแล้วไปหาแขนแต่งที่มันเข้ากันนะครับตัวนี้แต่งมาให้เลยดูดิ แม่โคตรสวยถ้าท่านผู้ชมไปซื้อแยกนะครับถ้าเฉพาะขาตัวนี้นะครับเฉพาะขาแต่งรอกตัวนี้นะครับผม หนอบเท่ๆแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยมี เจ็ดร้อยขึ้นนะครับผมมีเจ็ดร้อยขึ้นแต่ว่า วีแบส ในวันนี้ใส่เข้ามาให้เลยแล้วก็ขายในราคาที่ โคตรแจ๋วนะครับผมฟังผมดีๆนะครับท่านผู้ชมนะฟังผมดีๆนะครับ วีแบส ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคานะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมส่ง ไปเลย นะครับผมนะ แล้วก็ผมจับใส่คู่กับคันตัวนี้นะครับผมวันที่ออกไปเทสนะครับผมก็ถือว่าตีดีมากนะครับคู่นี้เข้ากันนะครับผม ถึงเขาจะมีราคาที่แพงหน่อยก็ก็ถือว่ามันโอเคครับ นะการมันเข้ากันรอก ก็โอเคนะครับผมแดดไล่ผมละ <laughs> นี่ไบซัน เอส ทู นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะจับใส่ ทั้งสองคันให้ดูไอ้ทั้งสองรอกสองตัวให้ดูว่ามันจะเข้ากันมากน้อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่ารอกคันชุดนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ไปก็เล่นกันยาวๆนะครับผมนะ วีแบนมันดีอย่างหนึ่งก็คือซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีนะครับผมส่วนมากเวลาหักเวลาพังหรือว่าเวลามีปัญหาอะไรก็ซ่อมฟรีนะครับผม นี่เห็นไหม สวยมาก นี่แต่ว่าวันวันที่ผมไป test ผมใช้สีส้มนะครับเพราะว่าเวลาใช้สีส้มในกล้องมันจะดูเด่นๆหน่อยนะครับผมก็เลยตัดสินใจใช้สีส้มนะครับ แต่ว่าสีดำก็สวยเหมือนกันดูดิสีเปลือกไข่ไดโนเสาร์แม่งโคตรเท่นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผม โคตรเท่นะครับ ก็คือรอกคันตัวนี้นะครับผมผมก็ได้จับไปก็คันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วก็รอกตัวนี้โคตรคุ้มนะครับผมท่านผู้ชมขายในราคาพันสี่เนี่ยไอ้รอกตัวนี้นะครับถ้าซื้อแขนแต่งแยกนะครับนะท่านผู้ชมก็ต้องคูณไปเจ็ดร้อยนะครับผมแล้วไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยที่เราจะเปลี่ยนแขนนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเขาเปลี่ยนมาเท่ตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับผมท่านผู้ชมไม่ใช่แขนกิ๊กก๊อกไม่ใช่แขนที่แบบแต่งมั่วๆมานะครับตัวนี้เป็นแขนแบบเขาทำขายอ่ะแขนเจ็ดร้อยอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้เวลาเราตีกระชากแรงๆมันไม่ฟู่นะครับรอกส่วนมากถ้า เป็นสมัยก่อนนะครับเป็นสมัยก่อนย้ำนะครับเป็นสมัยก่อนนะครับเวลาเราตีเหยื่อแบบกระชากแรงๆแบบจังหวะที่ปลามันตามกัดแล้วเราหมุนขึ้นมาแล้วเหวี่ยงเลยอ่ะ บางทีนะครับมันเสียจังหวะมันจะทำให้ฟู่แต่ว่ารอกตัวนี้ทำได้ดีมากทำได้ดีมากนะครับวันที่ผมไปตีนะครับตอนแรกผมปรับไปที่เลขแปดเลขสิบเลขเก้านะครับตีไม่ออกนะครับก็คือ อ่าพลังแรงดูดของแม่เหล็กอ่าอ่าระบบคุมฟู่มันดีมากนะครับผมมันทำให้นะครับผมมันตีไม่ออกผมก็เลยปรับลงมาเรื่อยๆวันที่สองปรับลงมาเหลือเลขห้าเลขสี่นะครับ ก็ยังตีได้นะครับผมอันล่าสุดนะครับที่ผมไปทำปลาหลุดอยู่ที่บ่อจ่าตุ้ยนะครับผมตัวนั้นน่าจะประมาณโลสองโลอ่ะผมว่าน่าจะเป็นปลาช่อนอ่ะโคตรใหญ่นะครับผม ทำให้สายช็อคผมระเบิดนะครับไม่ได้กัดขาดนะสายระเบิดนะครับผมผมน่าจะไปตีหลายวันแล้วไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมผมก็โทษตัวเองนี่แหละครับผมนะ ถ้าผมเปลี่ยนสายช็อคน่าจะได้มีผลงานสัตว์ใหญ่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ <coughs> เราก็ถือว่าเราได้ทดลองประสิทธิภาพรอกคันไปแล้วนะครับนะว่าการที่ไปตกปลาแบบ ติดต่อกันหลายๆวันมันไม่ค่อยมีปัญหามันไม่มีปัญหาเลยแหละนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่ได้ไปอัดสวายนะครับรอบนี้กลัวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับเพราะว่ารอกพวกนี้อัดสวายถามว่าอัดได้ไหมได้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าขนาดตัวของ Colorful ที่ผมเคยขายมาเนี่ยรอบแปดอะไรเนี่ย มันยังทำได้ดีมากนะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับค่าย วี แว ด้วยกันนะครับผมนะ ถึงตัวนี้ ผมบอกเลยว่า โคตรโคตรดีอ่ะนี่เห็นไหม มันตีง่ายมากนะครับท่านผู้ชมเขาทำมาใหม่แล้วแต่ก่อนนี่ตีตีตียากมากนะครับตัวรุ่นไฮบริดเนี่ย แต่ว่าตัวนี้นะครับพัฒนามาได้แจ๋วมากยอมรับเลยนะครับนะ อ่ะ สำหรับคันนะครับก็ก็ราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับผมนะ ก็ถ้าบวกคันบวกรอกก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บวกอีกหกร้อยเก้าสิบก็เป็น สองพัน เก้าสิบ บาทนะครับผมนะยังไงถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม นะครับหรือว่าอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง หก สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับหรือว่าเพจอุปกรณ์ตกปลาเก็บเงินปลายทางธนากรฟิชชิ่งทางเพจ Facebook นะครับหรือว่าทางช่อง YouTube ผมก็ธนากรฟิชชิ่ง Channel นะครับนะ ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าไม่มีท่านผู้ชมคอยสนับสนุนหรือว่าคอยชี้แนะแนวทางผมนะครับผมผมก็ไม่มีในวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีสินค้าดีๆสั่งได้ทีละเยอะๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบนี้นะครับผมจะลงคลิปเรื่อยๆแล้วก็การลงคลิปของผมต้องทดลองจริงนะครับผมใช้จริงไปดูจริงไปตีจริงนะครับผมไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆมาโฆษณานะครับผมผมไม่ทำนะครับเพราะว่าทำแบบนั้นท่านผู้ชมจะรู้สึกว่าผม ไม่ได้ใส่ใจท่านผู้ชมมากพอนะครับผมบางทีก็นะผมฝากไว้ด้วยนะครับผมเวลาส่งของไปนะครับ เวลาท่านผู้ชมได้รับของผมก็ขอให้ถ่ายคลิปตอนเปิดไว้ด้วยนะครับผมเวลามันหักมันพังจากการขนส่งเราจะได้เคลมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าขนส่งเขาเอาคลิปวิดีโอด้วยนะครับท่านผู้ชมนะขอความกรุณาถ่ายคลิปไว้ด้วยเด้อนะครับยังไงก็ไปดูกันตีปลากันว่าเราจะตีได้ดีมากน้อยขนาดไหนรอกตัวนี้คุมฟู่ได้แจ๋วมากโอเคไปกันบ๊ายบายจุ๊บๆตกปลา นี่ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอ่าไอตัว รอกนะครับผมตัวนี้เป็นของ วี แบส Hybrid นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาปรับให้ดูว่าการตีเขาจะมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับในราคาพันกว่าบาทแล้วก็แถมแขนแต่งมาแม่งโคตรเฟี้ยวบอกเลยนะครับตอนแรกก็ปรับไปที่เลขศูนย์นะครับ ถ้ารอกอ่าของ วี แบส ตัวนี้นะครับผมเคยอ่าตีมาแล้วนะครับผมให้ปรับไปที่เลขหกนะครับ ปรับคอนอ่าปรับอ่า หน่วงไปที่เลขหกนะครับนี่แล้วก็ มาหาคอนสปูลนิดหน่อยนะครับผมเอาพอไม่ไม่ต้องตึงมากนะครับ ให้มันให้ตัวได้แบบนี้ นะเดี๋ยวมาดู วันนี้เราใช้กบยางนะครับ มาดูว่าผมจะทำระยะได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับดู นะครับถ้าท่านผู้ชมตี ช่วงแรกๆนะครับไม่ต้องใช้แรงมากนะครับผมให้ใช้แรงเบาๆให้ทำตามผมนะครับดู เห็นไหม นี่ ใช้แรงเบาๆไม่ต้องแรงมากนะครับผม มา เดี๋ยวแล้วถ้าเกิดคล่องแล้วนะครับผม ตีแรงก็ไม่ฟู่ครับเห็นไหมเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆครับ อ่ะ ถ้าท่านถ้าท่านผู้ชมอยากได้ไกลมากขึ้นก็ปรับมาที่เลขห้านะครับ นี่ปรับมาที่เลขห้าครับ นี่โอเคมาเดี๋ยวลองดู ว่ามันจะไกลไหม ผมจะตีข้ามฝั่งลองดูเด้อ ยังไม่ถึง ถ้าอยากไกลเพิ่มขึ้นนะครับผม ให้เราลองเลื่อนมาอยู่ที่เลขสี่ลองดู ว่ามันจะตีไกลเพิ่มขึ้นไหมตีตามผมนะครับท่านผู้ชม โคตรไกล เลขสี่ เดี๋ยวลองดูว่าผมจะตีขึ้นฝั่งไหมคอยดูนะท่านผู้ชม โอ้ยขึ้นฝั่งเลย
มีอะไรมองที่เป็นตามี เป็นตาสวบวะ ลงมาเลยเย็นนะ
เนี่ยขาด นี่ครับมาดูกันว่าปรับไปที่เลขสองมันจะตีลื่นมากน้อยขนาดไหนไป
ตีไกลไหม
ไป
มาลองดู
โอ้
ไหนเดี๋ยวขอซูมดูก่อน
มา
ขอซูมดูก่อน
นี่ นี่นะครับมาเดินมา
จากตรงนี้นะครับ อันนี้ใช้เลนส์วายเนาะ
ได้
เห็นมุมกว้างด้วย โอ้โห เฮ้ยไกลว่ะ
โคตรไกลครับท่านผู้ชม
โคตรไกล โอ้โหเกือบถึงรถเลยแล้วเนี่ย
คิดดู
โอ้โห
นี่ เฮ้ย สะพานนี้ร้อยเมตรครับตีได้หกสิบเมตรแน่นอน confirm รถมา
<laughs>